الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่ พระองค์ทรงโปรดให้เราได้มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ให้ริสกีแล้วก็ให้เนียมัต ประทานปัจจัยยังชีพแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เรานั้นได้ ขอบคุณต่อพระองค์นะครับในเนียมัตต่างๆเหล่านี้ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา และอัลลอฮ์ทรงโปรด นัดกับเราไว้นะครับว่า จะต้องเจอกันหลังจากความตายในวันเกียรติจะต้องเจอกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนัดหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่เราจะต้องใช้ชีวิตในโลกดุนยาเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้รับความสำเร็จในวันนัดหมายที่พระองค์ทรงนัดกับเรานะครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์สำหรับสติปัญญานะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับสติปัญญาเนี่ยที่จะสามารถเราจะใช้นะครับในการที่จะแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับ ซึ่งสติปัญญาเนี่ยนะครับที่เป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรง ตรัสไว้ในหลายๆอายะห์ที่บอกว่า อัลลอฮ์ให้สติปัญญามาแล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นในซูเราะห์อัลมุลกนะครับ ซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้ บอกกับเราว่า จะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น หลังจากความตายในวันกิยามะฮ์นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะกาลูลากุนนานัสมะอุเอานะอกิลุมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีร ฟะอ์ตะรฟูบิซัมบิฮิม ฟะซุฮกัลลิอัศฮาบิสซะอีร ซึ่งมีความหมายว่า และเขาเหล่านั้นก็คือบรรดาชาวนรกนะครับ กล่าวกันว่ากล่าวจะกล่าวก็คือพูดถึง สิ่งที่ ใช้อะไร ใช้สำนวนว่า กล่าวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานเนี่ยมี สำนวนหนึ่งว่า พูด ใช้กริยาที่ว่าเป็นไปแล้วแต่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงความเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เกิดขึ้นแน่นอนว่าชาวนรกเนี่ยจะกล่าวว่าอะไร จะกล่าวว่า เมื่อพวกเขาอยู่ในนรกนะครับกล่าวว่าอะไร เรานัสมะอูเอานะกิลูถ้าเราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ย ใช้หูฟัง นะครับแล้วก็ใช้สติปัญญาคิดนะครับมากุนนาฟีอัศฮาบิสซาอีดเราก็จะไม่มาอยู่ใน ตรงนี้ก็คือเป็นชาวไฟนรกนะครับ แล้วเป็นไงฟะอะตะรอฟูบิดัมบิฮิม แล้วพวกเขาก็อะไร สารภาพผิดเลยนะครับนี่คืออะไรนี่คือบอกว่าอะไรว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้คัดค้านนะไม่ได้ปฏิเสธนะว่าโอ๊ยอัลลอฮ์ แกล้งฉันกลั่นแกล้งฉันอะไรไม่นะพวกเขาจะอะไร จะยอมรับสารภาพผิดเลยนะครับว่าฟะอะตะรอฟูบิซัมบิฮิม พวกเขาก็จะอะไร จะ สารภาพผิดต่อบาปกรรมของพวกเขา นะครับ ฟะซุฮกอลลิอัศฮาบิสซาอีดดังนั้นความวิบัติความห่างไกลครับจงมีแด่ชาวไฟนรกเพราะฉะนั้นจากอายะกุรอานอายะนี้นะครับแล้วก็ในอีกหลายๆอายะในอัลกุรอานเนี่ยเต็มไปด้วย เครื่องหมายนะครับเครื่องหมาย ที่เชิญชวนเราเนี่ย ให้ใช้สติปัญญาคิด ว่าให้ดูชั้นฟ้าดูนั่นดูนี่นะครับในอัลกุรอานซูเราะห์ยูซุฟอายะหนึ่งในตอนท้ายของซูเราะห์ ที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรวะกะอัยยิมมินอายะตินฟิสซามาวาติวัลอารฎิยะมุรรูนอะลัยฮาวะฮุมอันฮากอฟิลูนนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าแล้วมันมีกี่มากน้อยแล้วล่ะ ในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยแสดงว่าอะไรมีเยอะมากนะครับวะกะอัยยิม มินอายะตินฟิสซามาวาติวัลอารฎในชั้นฟ้าและแผ่นดินนะครับซามาวาตก็คือว่าในชั้นฟ้าหลายๆชั้นเลยเนี่ยที่เรารู้จักจักรวาลกาแล็กซี่นะที่มันไกลเป็นร้อยๆปีแสงนะครับเพราะนั้น ในชั้นฟ้าทั้งหลายเนี่ยที่มนุษย์เนี่ยยังไม่คิด ยังค้นไม่พบเลยวิทยาศาสตร์ก็ยังไปไม่ถึงว่ามีอะไรบ้างที่ห่างไกลไปน่ะไม่สามารถที่จะคิดค้นอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่จะมามองเห็นว่าไกลๆนั้นมีอะไรนะครับเพราะฉะนั้น ให้มันมีอยู่มากมายเป็นเครื่องหมายนะครับที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ย ซึ่งพวกเขาเนี่ยซึ่งมนุษย์เนี่ยนะ เดินผ่านมัน เนี่ยมันก็คือว่าแม้กระทั่งว่า ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ทั้งหมดเลย ยะมุรูนะอะลัยฮาซึ่งมนุษย์เนี่ยเดินผ่านไปเนี่ยมนุษย์ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วตกแล้วขึ้นแล้วตกแล้วแต่มนุษย์ก็ไม่ได้ดูไม่ได้คิดว่าความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เนี่ยสร้างดวงอาทิตย์ที่มีแสงแรงกล้าเนี่ยไกลเป็นร้อยๆล้านกิโลเนี่ยแต่ว่าแสงเนี่ยมันไปทั่วเลยนะเพราะสิ่งเหล่านี้ที่มนุษย์เดินผ่านไปแต่ไม่ได้คิดเนี่ยยะมุรูนะอะลัยฮาวะฮุมอันฮากอฟิลูนและพวกมนุษย์เนี่ยที่อะไร หลงลืมไม่ได้คิดวะฮุมอันฮากอฟิลูนก็คือเป็นผู้ที่ว่าอะไรหลงลืมเฉยเมยไม่ได้คิดไม่ได้ใช้สติปัญญาคิดเพื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองในการที่เขาจะกลับตัวกลับใจในการที่เขาจะคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ถูกเหรอเนี่ย เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสนุกสบายของและความสุขในโลกดุนยาเนี่ยมันถูกแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เนี่ยสร้างเหล่านี้มาเนี่ยเพื่อจะให้เรามาอยู่สนุกสบายแบบนี้เหรอแล้วตายไปแล้วจะไม่มีอะไรเหรอ แล้วเราจะหลงระเริงได้ยังไงแม้กระทั่งนะครับแม้กระทั่งในอัลกุรอานมีบางอายะบางซูเราะห์เนี่ยที่บอกว่าอะไรบอกว่า คนที่ว่าไปอยู่ในทะเลเนี่ยนะครับในท้องทะเลเนี่ยพอเกิดคลื่นใหญ่มาเนี่ยนะ แล้วฟ้ามืดไปหมดเลยเนี่ย เขาก็จะบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ให้ฉันเนี่ย รอดพ้นไปเถอะเมื่อฉันรอดพ้นไปแล้วเนี่ย ก็ฉันก็จะอะไรฉันก็จะขอบคุณอัลลอฮ์แล้วก็ฉันจะเป็นคนดีแล้ว พออัลลอฮ์ให้รอดพ้นปุ๊บ หลังจากนั้นเขาก็กลับไปเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอะไรคือสาเหตุอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เนี่ยไม่ได้คิดในชั้นฟ้าไม่ได้คิดอายะเครื่องหมายของเราเนี่ยเราไม่ได้มองไม่ได้คิดเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองเนี่ยนะครับ ซึ่งอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ก็พยายามที่จะ ยกตัวอย่างว่าโลกดุนยาเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่วายที่เราจะหลงที่ว่าหลงไปตกในอะไรในกลลวงของมันเนี่ยนะครับซึ่งสิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คืออะไรก็คือชัยฏอนนั่นเองนะครับชัยฏอนนั่นเอง ก่อนอื่น ผมจะแทรกนิดนึงว่าอะไร ว่าเราเนี่ยนะครับมุสลิมเนี่ย เป็นผู้ที่ว่า เป็นหมู่ชนที่มีสติปัญญานะครับซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยเชิญชวนให้เราเนี่ยใช้สติปัญญาคิดในอัลกุรอานนี่มากมายเลย และเราเนี่ยรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราเนี่ยรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่อะไรในขณะที่คนที่ไม่มีอิสลามไม่มีอัลลอฮ์เนี่ยนะ เขาไม่รู้จักว่าอะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเขาตกไปอยู่ในสถานะที่ว่า จำใจและคับขันแล้วเนี่ยนะเขาก็จะอ้อนวอนว่าอะไรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยเหลือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะช่วยเหลือ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนล่ะก็ในเมื่อคุณไม่รู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มุสลิมเราเนี่ยรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เราก็ทิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไปเอาสิ่งที่มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็คืออะไรก็คือทรัพย์สมบัติ อะไรต่างๆที่เป็นทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นอิลาฮุนยุอาบัดมินดูนิลลาห์ก็คือเป็นอะไรเป็นพระเจ้าจอมปลอม ที่มนุษย์เนี่ย บอกให้มันตั้งให้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งๆที่อัลลอฮ์น่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นนี่แหละตอนนี้ทุกวันนี้นะครับ ซึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์กอฟนะครับอายะที่22นะครับว่าอะไร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมละกัดกุนตะฟีฆอฟละติมินฮาซา ฟะกะชัฟนาอันกะกิตออะกะฟะบะศรุกัลเยามะฮะดีด ซึ่งมีความหมายว่าโดยแน่นอนเจ้าไม่สนใจต่อเรื่องนี้ครับอันนี้หมายถึงว่าอะไรหมายถึงเมื่อถึงวันเกียรติเนี่ยเห็นไฟแล้วน่ะเห็นไฟแล้วเห็นสวรรค์แล้วเห็นไฟแล้วแต่เราไม่สามารถจะเข้าสวรรค์ได้เราจะต้องไปอยู่ในนรกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เห็นไฟแล้วเนี่ยเป็นไง อัลลอฮ์บอกว่าโดยแน่นอนเจ้าไม่สนใจต่อเรื่องนี้นะครับก็คือว่า ไม่คิดน่ะกอฟละห์อยู่ในความหลงลืมเนี่ยนะครับ ดังนั้นเราจึงเปิดสิ่งที่ปกคลุมเจ้าอยู่เนี่ยนะให้ออกไปจากเจ้า วันนี้สายตาของเจ้าจึงเฉียบขาด นะครับก็คือชัดเจนเพราะฉะนั้น นี่แหละนะครับที่ว่าอะไรที่บอกว่า มันมีอะไร ระหว่างเรากับอัลลอฮ์เนี่ย มันมีม่านกั้นอยู่ที่เขาบอกว่าในที่นี้คืออะไร เราจึงเปิดสิ่งที่ปกคลุมเนี่ยสิ่งที่ปกคลุมก็คือภาษาอาหรับบอกว่ากีตอ ก็คือว่าก็คือ กีตอก็คือ สิ่งที่ปกปิดหรือฝาที่ปกปิดเนี่ยทำให้เราเนี่ยกั้นไม่ให้เราเนี่ย เข้าถึงอัลลอฮ์ได้ อะไรคือสิ่งนี้ อะไรคือสิ่งที่ว่าอะไรเมื่อถึงวันเกียรติแล้วเนี่ยเราเห็นไฟนรกแล้วเนี่ยสายตาเราก็จะเฉียบขาดเห็นชัดเลยเนี่ย ฟาบะซารุกัลเยามะฮะดีดเหมือนเหล็กแล้วก็มันเป็นอะไรเป็นเฉียบขาดความชัดเจนเนี่ยชัดมาก เมื่อเห็นไฟนรกชัดแล้วเนี่ย แต่ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาในโลกดุนยาอีกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยรู้จักว่าทุกวันเนี่ย เรากำลังตั้งค่านิยมเนี่ยนะครับค่านิยมเนี่ย มันก็คือฝาปิดเนี่ยแหละที่เราทำให้เรามองไม่เห็นในวันนั้นว่า จะเกิดไฟนรกขึ้นแล้วก็ความดีที่เราทำทุกวันเนี่ยที่เรากำลังแข่งขันกันที่จะสร้างนู่นสร้างนี่ที่จะอะไรต่ออะไรเนี่ยมันคือฝาปิดนั่นเองที่จะทำให้เรานั้นมองไม่เห็นวันเกียรติว่าเราจะต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่าเราเนี่ยปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปอยู่ต่างหากด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์จึงบอกในซูเราะห์หนึ่งนะครับในยุคที่30เนี่ยบอกว่าอะไร ยาอายุฮัลอินซาน มาฆอรกะบิร็อบบิกัลกะรีมโอ้มนุษย์ทั้งหลาย นี่คืออะไรนี่คืออัลลอฮ์เนี่ยสนทนากับคนที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายเลยไม่ใช่สนทนากับผู้ที่ศรัทธาอย่างเดียวนะครับ สนทนาเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์เนี่ยรักมนุษย์ทั้งหมดเลยแหละนะครับที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยอัลลอฮ์ทรงรักทรงเอ็นดูสงสารนะครับว่าจะเกิดจะลงไปอยู่ในไฟนรกเพราะนั้น ยาอายุฮัลอินซานมาฆอรกะบิร็อบบิกัลกะรีม สิ่งใดอันเล่า นะครับสิ่งใดเล่าที่มันได้หลอกลวงนะครับกอร คือหลอกลวงสู่เจ้าเนี่ยให้พ้นจากให้ละทิ้ง พระผู้บานของเจ้าที่เป็นผู้ที่มีเกียรติยิ่ง มีเกียรติได้ไงอ่ะคนที่เผลอไผลคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ให้โอกาสและอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีนะครับอัลลอฮ์ให้โอกาสอัลลอฮ์ให้ริสกีนะครับอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมีเกียรติและก็ไม่โกรธง่ายด้วยนะครับคนเราบางคนเนี่ยทำความชั่วเนี่ยแล้วก็คิดว่าไม่เห็นเป็นไรเลยฉันทำความชั่วฉันทำความชั่วแต่ฉันก็ยัง มีริสกีมีอะไรนั่นคืออัลลอฮ์เปิดโอกาสให้เขาอัลลอฮ์ทรงฮาลีมนะครับเป็นผู้ทรงไม่โกรธง่ายให้โอกาสนะครับแต่อัลลอฮ์นั้นน่ะไม่ได้หลงลืมนะ ซึ่งในอัลกุรอานก็บอกว่าอัลลอฮ์อย่าคิดนะว่าอัลลอฮ์น่ะหลงลืมวะลาตะฮซะบันนัลลอฮะฆอฟิลันอัมมายะอมัลุซอลิมูนอินนามายุอัคคิรุฮุมลิยอมินตัชคอซูฟีฮิลอับซอรนะครับ เจ้าอย่าได้คิดเลยนะว่าอัลลอฮ์น่ะทรงหลงลืมกับบรรดาผู้ซึ่งอะไร วะลาตะฮซะบันนัลลอฮะฆอฟิลันอัมมายะอมัลุซอลิมูนสำหรับผู้ที่อัลซอลิมอาธรรมเนี่ยเขาทำกันเนี่ยเขาทำผิดเขาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยอย่าคิดนะว่าอัลลอฮ์น่ะลืมแล้วก็ปล่อยพวกนี้ไป เพียงแต่ว่าอัลลอฮ์ไง อินนามายุอัคคิรุฮุมลิยอมินตัชคอซูฟีฮิลอับซอรเพียงแต่อัลลอฮ์น่ะจะประวิงเวลาสำหรับพวกเขาจนกระทั่งไปถึงวันซึ่งสายตาน่ะจะเบิกกว้างอันเนื่องมาจากเห็นไฟนรกและพวกเขาก็จะกลัวนะครับ ยอมินตัชคอซูฟีฮิลอับซอรนะครับก็ยังมีอีกอายะที่ว่า บอกว่าจิตใจเนี่ยเป็นอะไรเป็นลมไปเลยก็คือว่าความกลัวขาดกลัวอย่างมากเลยในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละนะครับ ท่านนบีจึงศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ใช้เวลาของท่าน13 ปีที่นครมักกะฮ์เนี่ยเพื่อที่จะ ปลูกฝังจิตวิญญาณปลูกฝังอะกีดะห์ว่าเราเกิดมาเนี่ยจะต้องไปตรงนั้นนะ มองไปให้ลึกซึ้งอย่ามองเฉพาะโลกดุนยาถ้ามองในโลกดุนยาอย่างเดียวเนี่ยแล้วมองไม่ไปถึงนู่นอ่ะ เราก็จะมีค่านิยมจอมปลอมนะครับเราจะมีค่านิยมจอมปลอมที่ว่าอะไร ที่มนุษย์เนี่ยตั้งให้มันเป็นพระเจ้าจอมปลอมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างและสิ่งนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่น่าอนาจใจแล้วเป็นสิ่งที่ น่าสังเวชแล้วก็ น่าเศร้านะครับว่า เมื่อความรักในโลกดุนยาเนี่ยนะครับ เมื่อความรักในโลกดุนยารักในทรัพย์สมบัติค่านิยมวัตถุนิยมเนี่ยมันเข้าไปอย่างลึกในหัวใจแล้วเนี่ย มันจะทำให้คนเราเนี่ยมีจิตใจที่แข็งกระด้าง จิตใจที่แข็งกระด้างนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อจิตใจแข็งกระด้างแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่าหมอโรงพยาบาลไหนก็ไม่สามารถรักษาได้นะครับในเมื่อจิตใจเนี่ยรักในดุนยามากเนี่ยก็จะทุ่มเทความพยายามของเราเนี่ยนะครับพี่น้อง ที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไร จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ วัลตันซุฮักยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์วัลตันซุรนัฟซุมากัดดะมัตลิกอดโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงให้แต่ละชีวิตคิดว่าเขาได้เตรียมอะไรไว้แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้น ที่ เตรียมอะไรไว้แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ได้คิดเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้คิดเนี่ยเราใช้เวลากับอะไรสิ่งที่ว่าเป็น วัตถุต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่คิดเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ว่าจะทำให้เราเนี่ย เป็นจิตใจแข็งกระด้างนะครับเมื่อจิตใจแข็งกระด้างแล้วเนี่ย เรา สิ่งต่างๆเรายื่นที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ ไม่มีประโยชน์เลย error หมดเลย นะครับกุรอานหะดีษอะไรเนี่ยนะมันจะเป็นสิ่งที่ error หมดเลยมันไม่ส่งผลอะไรเลยสำหรับคนที่มีจิตใจแข็งกระด้างเพราะอะไรเพราะจิตใจเขาเนี่ยหวังในโลกดุนยาหวังอาคิเราะห์หวังดุนยาหวังจะให้นู่นได้นี่เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละนะพี่น้อง ให้เราคิดว่าที่เราทำเนี่ยระหว่างที่เราจะเอาดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ยมันสมดุลกันไหม ในขณะที่อัลลอฮ์ให้ประทานริสกีเราให้ประทานทรัพย์สมบัติเราเนี่ยเราได้ใช้ทรัพย์สมบัตินี้เพื่อก่อสร้างอาคิเราะห์ของเราไหมเพื่อทำให้เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไหมเราได้ใช้สื่อเนี่ยนะครับสื่อต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราได้ใช้มันอ่ะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยยำเกรงต่ออัลลอฮ์และใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ไหมหรือว่ามันทำให้เรายิ่งห่างไปกับอัลลอฮ์นี่คืออะไร ความจิตใจแข็งกระด้างเนี่ยเป็นโรคที่ร้ายแรงมากที่ด้วยเหตุนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ขอดุอาสอนให้เราขอดุอาว่า อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะวะมินกัลบินลายักชะ มีความขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความรู้ที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็หัวใจที่แข็งกระด้างซึ่งเรื่องหะดีษเนี่ยผมก็ได้พูดมาเมื่อนานมาแล้วนะครับว่าที่อัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราขอเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่มาหรือว่าที่มาของปัญหาเป็นต้นตอของปัญหานะครับที่ว่าอะไรความรู้ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์เพราะอะไรเพราะเรามีความรู้แต่เราไม่เอามาปฏิบัติเนี่ยด้วยเหตุนี้ความรู้จึงไม่ทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ความรู้จึงไม่ทำให้เราเนี่ยเกรงกลัวอัลลอฮ์เพราะว่าเหตุนี้แหละความรู้จึงไม่เป็นประโยชน์ไม่ทำให้เรารอดพ้นในวันกิยามะฮ์นะครับ แล้วก็มันก้อนบิลยายักชะแล้วก็หัวใจที่ไม่เกรงกลัวไม่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เพราะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์จึงบอกว่า คนเราเนี่ย มีฝาปิดมีม่านกั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรคือม่านกั้นคือวัตถุนิยมค่านิยมต่างๆที่มันจอมปลอมเข้ามาในอิสลามเนี่ยนะครับเพราะนั้นขอให้เราเนี่ยพยายามใช้ปฏิบัติการ ถอดถอนไอ้สิ่งที่เป็นอะไรม่านกั้นต่างเหล่านี้ให้เรามองเห็นอัลลอฮ์ให้เรามองเห็นอะไร ไฟนรกที่มันกำลังลุกโชติช่วงแล้วเราทำอะไรทุกวันเนี่ยทำเพื่อจะไปสวรรค์หรือจะทำเพื่อไปนรกให้เราคิดตลอดนะครับว่าที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยเราตอบสนองจิตวิญญาณจิตกิเลสตัณหาตอบสนองปากท้องหรือเราตอบสนองอัลลอฮ์เพราะนั้นอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่แล้วก็ที่นอนไม่ได้ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์บอกท่านเลย มุอัซซินบอกว่าอัลลอฮุอักบัร แต่เราไม่ได้ตอบสนองเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องเคารพภักดีนะครับอัลลอฮ์บัญญัติ การนมาซเนี่ยเพื่อที่จะอะไรทดสอบว่า ชะฮาดะห์ของเราเนี่ยสัตย์จริงหรือไม่นะครับเพราะนั้นก็ขอให้เรานะครับใช้สติปัญญาคิดเพราะว่าสติปัญญาเนี่ยที่มันจะช่วยเราให้เข้าสวรรค์แล้วก็ห่างจากนรกนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม